สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการใช้โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ จากการเปิดโปรแกรม Microsoft Excel ขึ้นมานะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราให้ไปคลิกที่ไฟล์นะครับ จากนั้นครับไปเลือกที่ตัวเลือก เมื่อเราเลือกที่ตัวเลือกแล้วนะครับ ให้นักศึกษาไปคลิกในเรื่องของการกำหนดค่านะครับ ในส่วนทั่วไปนะครับ ในการกำหนดค่าในส่วนทั่วไปนั้นนะครับ เริ่มต้นเราจะกำหนดข้อมูลของฟอนต์นะครับ ว่าเมื่อมีการเปิด Work Workbook ใหม่นะครับ เราจะกำหนดฟอนต์ให้เริ่มต้นที่ฟอนต์อะไรนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ก็มีการกำหนดค่าให้เป็นฟอนต์เริ่มต้นคือไทยสารบัญนะครับ ขนาดฟอนต์คือฟอนต์ สิบหก นะครับ มุมมองเป็นมุมมองปกตินะครับ แล้วก็มีลักษณะของการสร้างแผ่นงาน หนึ่ง แผ่นนะครับ นี่คือการกำหนดค่าเบื้องต้นให้กับ Microsoft Excel ในแท็บของทั่วไปนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเข้าไปในส่วนของแท็บที่ชื่อว่าบันทึกนะครับ ในส่วนของการบันทึกก็คือ การกำหนดค่าให้ Microsoft Excel นั้นนะครับ ไปบันทึกไฟล์ข้อมูลไว้ที่ไหนนะครับ ในที่นี้นะครับจะอยู่ในคำสั่งที่ว่าตำแหน่งที่ตั้งเริ่มต้นของไฟล์ภายใต้เครื่องนะครับ หรือภายในเครื่องนะครับ ในที่นี้นะครับผมมีการกำหนดค่าขึ้นมาว่าอยู่ใน Drive D My Excel นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราเคยดูคลิปในส่วน Microsoft Word นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ค่าตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราจำไม่ได้นะครับ วิธีการง่ายๆคือนะครับ ให้เราไปในส่วนของตัว Drive นะครับ อย่างเช่นเราต้องการกำหนดค่าที่ Drive My Document หรือว่า Drive D นะครับ แล้วเราคลิกเมาส์ขวานะครับ คลิกเลือก New คลิก Folder นะครับ แล้วเราก็ทำการตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับ อย่างเมื่อกี้ผมตั้งชื่อว่า my นะครับ Excel Excel หนึ่ง แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ซ้ำกับโฟลเดอร์เดิมนะครับ จากนั้นครับ เราเพียงแค่ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นั้น แล้วคลิกที่ตัวแท็บ Taskbar นะครับ Address Bar นะครับ แล้วคลิก Copy นะครับ คลิกขวา Copy จากนั้นนะครับ เราก็เลือกไปที่ Excel แล้วก็มาวางตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะเป็น Drive D My Excel หนึ่ง นะครับ จากนั้นคลิกตกลงนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ คือมีการกำหนดค่าฟอนต์เริ่มต้นให้ชีตแล้วก็มีการตั้งค่าเมื่อมีการบันทึกไฟล์นะครับ ให้กับโปรแกรม Excel ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ